แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าในเหตุการณ์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเหตุการณ์ทางบ้านเมืองเรานะฮะหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดในสามจังหวัดใต้เนี่ยก็จะมีคนยุยงส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกนะให้เกิดความเกลียดชังกันของคนในชาติ อันนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับครับข้อนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อนันต์ก็เห็นว่ามีนะฮะป้าสมศรีแล้วครับป้าสมศรีว่าไงครับ
เนี่ย ตั้งแต่เขาปลูกฝัง พวกมุสลิมตั้งแต่เด็กๆเนี่ยยุยงตะแคงรั่วไม่ให้ รักชาติศาสนาเรานะคะเขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นการยุยงส่งเสริมเด็กเยาวชนเลยค่ะ มันรากเหง้ามาตั้งแต่เยาวชนเลย นะคะ แล้ว ปลูกฝังเช่นนี้มันไม่ถูกต้องไม่ให้รักประเทศไทยอย่างเงี้ยทั้งที่ตัวเองก็อยู่บนผืนแผ่นดินไทยไม่รักชาติศาสนาของประเทศไทยเนี่ยไม่รักพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เรารับไม่ได้เลยค่ะเขาสอนกันมาอย่างนี้จริงด้วยเนี่ยเป็นการ แตกทำให้แตกแยก ทั้งยิ่งใหญ่เลยอ่ะในเมื่อเขายุยงคนในชุมชนของเขาใช่ไหมคะคนในศาสนาของเขาเนี่ยแทนที่จะสอนเด็กให้รักผืนแผ่นดินไทยนะฮะเคารพชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนี่ทำไมเขาไม่สอนอย่างนี้ นี่สอนตรงข้ามกับเราหมดเลยอ่ะ แล้วจะมายุยงเพื่อแบ่งแยกดินแดนจังหวัดนู้นจังหวัดนี้มันทำความวุ่นวายไปหมดทั้งประเทศเลย เนี่ยมันเป็นส่วนไม่ดี ที่เขาทำกันมา100 ปีแล้วค่ะที่จะแยก ที่ต้องการแยก แผ่นดินไทยเนี่ย นะคะ จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังคิดอยู่ตลอดเวลาที่เขาจะทำเอารัฐปัตตานีมาเป็นของเขาสี่จังหวัดของเขา ก็ไม่เข้าใจว่าของเขานี่เขาได้มาตั้งแต่ไหนแต่ทำตั้งแต่ไหนมาคะท่านได้แต่ใดมาแผ่นดินเนี่ยอยากจะถามเหลือเกิน นะคะ
ไม่ใช่ของเขาหรอกครับป้าของมัน
มันมี ท่าน มาอยู่บนแผ่นดินไทยเนี่ยก็บุญแล้วที่ได้อยู่นะที่ได้อยู่อาศัยเนี่ย ไม่ต้องเดือดร้อนลบราค่าฟันเหมือนกับประเทศอื่นเขาอ่ะคุณยังไม่สำเนียกนะไม่สำเนียก ในสมองเลยว่าอยู่บนแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีเนี่ยแต่จะมีความสุข นะคะ แค่นี้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็
เชิญฮะ
สอนให้เด็กเรียกคนต่างศาสนาว่ากาเฟด้วยครับ กาเฟ
ได้ได้
แล้วก็
แทนที่ก็จะปลูกฝังให้รัก
แยก
กาแฟแปลว่าอะไรฮะ
นะ
อาหารการกิน
เรียกเป็นกาแฟแปลว่าอะไรฮะกาแฟแปลว่าอะไรฮะ เรียกคนต่างศาสนาว่ากาแฟแปลว่า
ชาวนรกเลย
ชาวนรกชาวนรก
ชาวนรก ชาวนรก
ชาวนรก
เขา
อ๋อ
ที่ไม่ศรัทธาอัลเลาะห์มองเป็นชาวนรกหมดแล้วครับพี่น้องชาวไทยพุทธฟังไว้นะครับนี่คือเรื่องจริง
เรียกคนศาสนา
แยกการอยู่การกินอีก
คำสอนอัลกุรอาน
แยกการอยู่การกินอีกครับ
เราเอามาเปิดเผยให้หมดแล้ว อย่าโลกสวยมากนะครับ
นะ พวกชาวสวรรค์ทั้งหลาย
แยกการอยู่การกินอีก
อย่างการ ครับครับ แล้ว ในข้อหนึ่งนี้มีใครมีความเห็นว่ายังไงบ้างฮะแล้วมีวิธีแก้ไขไหมครับมีใครจะเสนอไอเดียความคิดเห็นไหมครับว่าในเมื่อแผนเนี่ยมุสลิมโลกที่จะยึดไทยเนี่ยนะครับเราผ่าแผนมาว่าเขามีการใช้แผนยุยงส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกใช่ไหมฮะคนทั้งประเทศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ของเขาก็มีกฎหมายพรบฮัจญ์พรบอิสลามพรบกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกมีพรบพระราชกฤษฎีกาศาสนูปถัมภ์ศาสนาอิสลามอะไรเงี้ยฮะมีอะไรมากมายที่เพิ่มขึ้นมาเฉพาะให้กับพวกเขา นะครับไม่แตกแยกกับคนอื่นหมดเลยนะครับมีตาฮาลาลขึ้นมา
ใช่
มีธนาคารอิสลามขึ้นมาเนี่ยฮะสร้างความแตกแยกหมดเลยนะครับสร้างความแตกแยกหมดเลยเพราะฉะนั้น ถามความเห็นว่าอย่างข้อหนึ่งนี้มีวิธีทำไง ที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศ รู้ทันแผนนี้ครับ มีไหมฮะขอเชิญนะฮะ
ผมก็อยากบอกชาวไทยพุทธทั่วประเทศนะครับขอให้รักสามัคคีกันไว้คนที่มาบอกเราให้เราแตกแยกท่านต้องดูด้วยว่าเป็นมุสลิมหรือไทยครับแค่นี้แหละขอให้ไทยพุทธรักษากันไว้เยอะๆครับอย่าไปเชื่อคนอื่น นะครับคนนี้แก้คนนี้ไม่ยากหรอกขอให้เราสามัคคีกันไทยพุทธนะครับซิกฮินดูได้ แต่อิสลามอย่าไว้ใจ
คืออย่างนี้รายข่าวนะอปพสเนี่ยถูกต้องแล้วแต่เราต้อง ทำสื่อให้เราให้กระจายไปให้มากที่สุดอ่ะ
ให้ไทยพุทธรักกันเยอะๆสามัคคีกันไว้
หนึ่งสอง อันนี้แก้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเมื่อไทยพุทธตื่นเยอะๆแล้วรู้แล้ว ต้องยกเลิกสิ่งต่างๆที่เขา ตั้งขึ้นมาเนี่ยต้องยกเลิกแล้วก็ แก้เขียนกฎหมายยกเลิกใหม่หมดเลยพวกนี้ต้องยกเลิกเพราะมันเป็นภัยอ่ะ มันเป็นการแบ่งแยกเป็นการจะแยกประเทศหรือคุมประเทศอยู่แล้ว แล้วออกมาแต่ละอย่างเนี่ยนะมันขัดต่อความสงบสุขสร้างความแตกแยกก็เห็นอยู่แล้ว